สวัสดีครับนักศึกษาที่น่ารักทุกคน ก่อนอื่นอาจารย์ขอแนะนำตัวก่อนนะครับ อาจารย์ชื่ออาจารย์ชยาพลนะครับ วันนี้อาจารย์จะมาสอนเรื่องเรื่องหนึ่งที่สำคัญต่อการอ่านมากก็คือ Topic and Main Ideas ก่อนอย่างแรกนักศึกษาคงสงสัยว่า Topic เนี่ยคืออะไรนะครับ Topic ก็คือคำหรือวลีนะครับที่บอกว่าเนื้อเรื่องที่เราอ่านนั้นเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องอะไร โดยหัวเรื่องหรือ Topic เนี่ยจะเป็นแค่เป็นคำหรือเป็นแค่วลีสั้นๆนะครับ อย่างเช่นเวลาเพื่อนเราถามเนี่ยว่าเรากำลังอ่านหนังสือเนี่ยเกี่ยวกับอะไร นั่นก็คือเป็นการถามว่าเรื่องนี้คือเรื่องอะไรหรือก็คือ Topic หรือหัวเรื่องนั่นเองครับ เดี๋ยวลองมาดูนะครับ อย่างอาจารย์จะให้ตัวอย่างจากคำศัพท์เหล่านี้นะครับ แล้วก็ให้นักศึกษาเนี่ยลองเดาว่าหัวเรื่องนะครับน่าจะเกี่ยวกับอะไรนะครับ ลองดูคำศัพท์คำที่หนึ่งนะครับคำว่า frying pan หรือว่ากระทะนะครับคำที่สอง fork and spoon ช้อนหรือส้อมคำที่สาม a knife มีดทำครัวคำที่สี่ chopsticks หรือที่แปลว่าตะเกียบนั่นเองนะครับจากคำเหล่านี้พอนักศึกษารวบรวมเข้าด้วยกันเนี่ยบางทีเราต้องมาเดาว่าหัวเรื่องมันน่าจะเกี่ยวกับอะไรนะครับ จากกลุ่มคำเหล่านี้เนี่ยก็เป็นคำศัพท์เกี่ยวกับเครื่องครัวทั้งหมด หรือที่เรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า kitchen utensils นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูอีกตัวอย่างนะครับ อาจารย์จะให้เป็นกลุ่มคำศัพท์แล้วลองเดาว่าจากคำศัพท์เหล่านี้เนี่ยนะครับ หัวเรื่องหรือ topic ของมันคืออะไรคำแรกนะครับเอ่อ Bengal tiger หรือว่าเสือเบงกอลนั่นเองคำที่สอง a zebra ก็คือม้าลายคำที่สาม a gorilla ก็คือกอริลลานั่นเองนะครับ ส่วนคำต่อมาก็คือ a giraffe หรือว่าที่เราเรียกง่ายๆว่ายีราฟนั่นเองนะครับ จากกลุ่มคำเหล่านี้เนี่ยถ้าเป็นคนทั่วๆไปอาจจะคิดว่าเป็นสัตว์นะครับ แต่ว่าเป็นยังไงบางทีอาจจะกว้างไปนะครับ เราก็ต้อง scope มาให้มันครอบคลุมที่สุด ซึ่งกลุ่มสัตว์เหล่านี้เนี่ยเป็นสัตว์ที่อยู่ในป่านะครับ หรือที่เราเรียกว่า wildlife นั่นเองนะครับ สัตว์ป่านะครับ คราวนี้เราลองมาดูนะครับ ในเรื่องถัดมาก็คือหัวเรื่องนะครับ ที่อยู่ในบทอ่านนะครับ To fully understand the paragraph of the text, there are three main components of the text which should be identified by reader as follow ก็คือ ในส่วนนี้ก็คือในการที่เราจะเข้าใจเนื้อเรื่องนะครับ เราต้องแบ่งองค์ประกอบสำคัญของย่อหน้านะครับ หรือเนื้อเรื่องนะครับที่อยู่ในแต่ละย่อหน้านะครับ องค์ประกอบสำคัญหลักๆ ก็คือ หนึ่ง หัวเรื่องนะครับ ส่วนที่ สอง คือใจความสำคัญ ส่วนที่ สาม ก็คือเป็น detail หรือส่วนที่มาสนับสนุนใจความสำคัญว่าเนื้อเรื่องเนี่ยเกี่ยวกับอะไรนะครับ อ่า Good comprehension of the text also comes with an understanding of the topic or subject. Therefore, in order to comprehend the text, the ability to identify the topic of the paragraph are essential for reader. ในส่วนของอันนี้ก็คือการที่ว่าเราจะเข้าใจเนี่ย ถ้าเรารู้หัวข้อเรื่องนะครับ นักศึกษาก็สามารถดึงประสบการณ์เดิมเกี่ยวกับเรื่องนั้นๆเนี่ยมาช่วยให้เราทำความเข้าใจว่าเรื่องที่เราอ่านอยู่เนี่ยเกี่ยวกับอะไรนั่นเองนะครับ ซึ่งในย่อหน้าเนี่ยก็จะมีในแต่ละย่อหน้าก็คือจะมีหัวเรื่องของมันนะครับ ว่าเป็นเกี่ยวกับอะไรเท่านั้นเองนะครับ คราวนี้เราลองมาดูวิธีที่จะช่วยให้เราสามารถระบุหัวเรื่องนะครับ หรือว่าหัวเรื่องที่อยู่ในย่อหน้าเนี่ยเราจะระบุได้อย่างไรนะครับ อย่างแรกเลยถ้าบทอ่านเนี่ยเป็นบทอ่านสั้นๆ แล้วมีนะครับมีชื่อเรื่องมานะครับ ไอ้ตัวชื่อเรื่องนั่นแหละนะครับก็คือเป็น topic of a paragraph ก็คือเป็นหัวข้อในย่อหน้าเหมือนกันนะครับ ลองมาดูตัวอย่างนะครับ อย่างเรื่องนี้เนี่ยเป็นบทความสั้นๆก็คือเกี่ยวกับเรื่องสิงโตนะครับว่าสิงโตเป็นเจ้าป่าหรือเปล่านะครับ อย่างอันนี้เขาจะมีเขาจะมีหัวเรื่องมาให้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ถือว่าเป็น topic of a paragraph เพราะว่าบทความนี้มีแค่ย่อหน้าเพียงแค่ย่อหน้าเดียวเท่านั้นเองนะครับ ต่อมาดูอีกวิธีหนึ่งนะครับ เป็นวิธีที่สองนะครับ ในการหาหัวเรื่องที่อยู่ในบทอ่านนะครับ ก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่ผู้เขียนเนี่ยได้กล่าวเกี่ยวกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งเนี่ยซ้ำซ้ำไปซ้ำมานะครับ อันนั้นเนี่ยแหละก็คือเป็นการบอกกล่าวว่าเรื่องที่ต้องการสื่อเนี่ยเกี่ยวกับอะไร หรือว่าเป็นหัวเรื่องนั่นเองนะครับ เราลองมาดูนะครับในบทอ่าบทอ่านบทนี้นะครับก็คือจริงๆแล้วเนี่ยคำที่เจอบ่อยที่สุดเนี่ยจะไฮไลท์ไว้เลยเป็นสีแดงนะครับ ก็คือ bad breath causes causes of bad breath a throat infection one source of bad breath cause bad breath อันนี้เป็นยังไงนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยบทอ่านนี้นะครับ ก็คือจะเกี่ยวกับเกี่ยวกับลมหายใจที่เหม็นนะครับ เราลองมาอ่านดูนะครับ ในประโยคแรกเนี่ยเขาบอกว่าคน คนที่นะครับ คนที่ไม่แปรงฟันอย่างสม่ำเสมอ ก็จะเป็นยังไง จะมีลมหายใจที่ที่เหม็นหรือว่าไม่น่าชื่นชมเท่าไหร่นะครับ อย่างไรก็ตาม there are other causes of bad breath ก็คือยังมีสาเหตุอื่น ๆ ที่ก่อให้เกิดลมหายใจที่เหม็นนะครับ ได้แก่อะไรบ้าง ผู้เขียนก็ได้กล่าวซ้ำไปอีกนะครับ ข้อแรกก็คือ a throat infection is one source of bad breath เห็นไหมเป็นการซ้ำนะครับ ก็คือคำว่า bad breath เนี่ยซ้ำเป็นครั้งที่สามนะครับ ในประโยคนี้เขาบอกว่าอะไรบอกว่า เกี่ยวกับการติดเชื้อในลำคอเนี่ยก็คือทำให้เกิดปัญหาทางลมหายใจนะครับ ต่อมาประโยคต่อมา a sinus problem can also cause bad breath ก็คืออะไร เขายังบอกว่าคนที่เป็นไซนัสเนี่ยก็จะสามารถมีลมหายใจที่เหม็นได้เหมือนกันนะครับ ประโยคต่อมา even too much coffee or alcohol cause bad breath อันนี้ก็คือเป็นอีกการซ้ำครั้งที่สี่นะครับว่าการดื่มกาแฟ หรือแอลกอฮอล์เนี่ยก็ทำให้เกิดลมหายใจเหม็นนะครับ หรือว่าเกี่ยวกับปัญหาทางด้านช่องท้องเนี่ยในประโยคสุดท้ายก็ยังก่อให้เกิดปัญหาเกี่ยวกับลมหายใจนะครับ จากที่เราดูเนี่ยคำว่า bad breath ก็คือจะมีซ้ำแทบทุกประโยค เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาวิเคราะห์ดูเรื่องนี้มันเกี่ยวกับอะไร เกี่ยวกับสาเหตุที่ทำให้ลมหายใจเนี่ยเหม็นนะครับ เพราะฉะนั้นหัวเรื่องที่เหมาะที่สุดกับเรื่องที่อ่านนี้ก็คือ causes of bad breath นั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือจบในเรื่องของ Topic นะครับ เราลองดูอ่า Topic ตัวนี้เห็นไหม causes of bad breath ก็มีส่วนมาสนับสนุนก็คือ do not brush your teeth ก็คือไม่ได้แปรงฟัน ติดเชื้อทางลำคอ sinus problem ปัญหาเกี่ยวกับโรคไซนัส หรือว่าคนที่ดื่มกาแฟหรือเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์มากไปนะครับ ต่อมาเราจะมาสู่เรื่องต่อมาก็คืออะไร หลังจากที่เราระบุส่วนสำคัญส่วนแรกในเนื้อเรื่องหรือในย่อหน้าที่อ่านได้แล้วเนี่ย ส่วนต่อมาที่สำคัญก็คือ main ideas นะครับ เราลองมาดูกันว่า main ideas คืออะไร The main idea is the sentence which highlight the most important point of the paragraph and it is also connected to the topic. Also, it should be an open statement which is cover the other sentences in the passage. Meanwhile, the main idea should be supported by other sentences นะครับ ใจความสำคัญก็คืออะไร คือประโยคนะครับ ประโยคที่บอก บอกว่าเนื้อเรื่องนี้หรือว่าสิ่งที่ผู้เขียนต้องการนำเสนอเนี่ยคือเรื่องอะไรนะครับ ซึ่งในใจความสำคัญเนี่ยจะนะครับในย่อหน้าจะทำให้ใจความสำคัญเนี่ยมีความสมบูรณ์มากขึ้นก็คือต้องมีส่วนมาสนับสนุนมาขยายให้ใจความสำคัญเนี่ยเด่นชัดยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้จะเป็นเป็นรูปแบบนะครับ Main idea ก็คือส่วนสำคัญที่สุดในแต่ละย่อหน้าหรือแต่ละเรื่องที่อ่านนะครับ ทุกย่อหน้านะครับต้องมีใจความสำคัญ แล้วส่วนประโยคที่เหลือเนี่ยเป็นส่วนที่มาแค่สนับสนุนให้ให้ผู้อ่านเนี่ยเห็นจุดประสงค์หรือเห็นใจความสำคัญได้ชัดเจนยิ่งขึ้นเท่านั้นเองครับอ่าเดี๋ยววันนี้อาจารย์จะให้มาดูวิดีโอนะครับวิดีโอตัวนี้เนี่ยจะบอกเกี่ยวกับรูปแบบของใจความสำคัญในประโยคนะครับ เดี๋ยวนักศึกษาลองมาดูวิดีโอกันนะครับ
A paragraph is a group of sentences with the main idea. It starts with the topic sentence, which talks about the main idea. The other detailed sentences tell you more about the main idea. The way to end a paragraph is what else?
Is what?
The main idea. Now, here's a paragraph. Let's figure it out. We went on a trip to London. Topic sentence, that's the main idea.
Oh yeah.
Took a tour of Buckingham Palace. Tells you more about the main idea.
Scoop baby.
We walked through Piccadilly Circus and through Trafalgar Square.
Details.
I'd love to go back to London. You end with the main idea. You end with the main idea. You end with the main idea.
จากวิดีโอนะครับ เป็นไงนะครับก็คือเรื่องนี้มันเกี่ยวกับอะไรก็คือเกี่ยวกับ London Trip ก็คือเกี่ยวกับการเดินทางไปที่เมืองลอนดอนนะครับ ใจความสำคัญคืออะไร We went on a trip to London นะครับ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าตรงนี้เป็นใจความสำคัญจริงหรือเปล่า เพราะว่านะครับประโยคที่ตามมาเนี่ยเป็นส่วนที่สนับสนุนใจความสำคัญทั้งหมด เช่นนะครับ เป็นไงเราไปเที่ยวที่ลอนดอน เราไปทำอะไรมาบ้าง We took a tour of Buckingham Palace ก็คือได้ไปเที่ยว Buckingham Palace ซึ่งเป็นสถานที่หนึ่งที่อยู่ในอยู่ในกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษนะครับ ต่อมาส่วนสนับสนุนใจความสำคัญที่สองก็คือไป เดินผ่านไปยัง Piccadilly Circus and through Trafalgar Square อันนี้ก็คือเป็นอีกสถานที่ที่สำคัญนะครับ ที่คนที่ไปลอนดอนต้องไปนะครับ เป็นการเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าผู้เล่าเนี่ยได้ไปเที่ยวที่ลอนดอน ส่วนสนับสนุนใจความสำคัญที่สามเนี่ยในส่วนนี้จะเป็นทั้งการสรุปแล้วก็เป็นส่วนสนับสนุนใจความสำคัญก็คืออะไร ผู้เขียนเนี่ยหรือว่าในเนื้อเพลงเนี่ยเขาเล่าให้ฟังว่าอะไร ไปแล้วเนี่ยอยากจะที่จะกลับไปลอนดอนอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นไง อันนี้ก็คือจากเพลงเนี่ยจะช่วยให้เราเข้าใจในรูปแบบของใจความสำคัญและ supporting details หรือส่วนที่มาสนับสนุนได้ดียิ่งขึ้นนะครับ โอเค วันนี้ก็ขออาจารย์ก็ขอจบในเรื่องของ Topic and Main Ideas แต่เพียงเท่านี้นะครับ ก่อนจะจากกันอาจารย์ขอฝากสำนวนภาษาอังกฤษนะครับ ที่มีประโยชน์ต่อการเรียนภาษาอังกฤษของนักศึกษาทุกคนนะครับ ก็คือ Rome wasn't built in a day นะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ Rome wasn't built in a day ก็คือกรุงโรมเนี่ยไม่ได้สร้างเสร็จภายในวันเดียวนะครับ เพราะว่าอะไรจากรูปถ่ายเนี่ยกรุงโรมนะครับในอดีตเป็นอาณาจักรที่รุ่งเรืองนะครับ กว่าที่จะสร้างสำเร็จได้เนี่ยต้องใช้เวลาและกำลังคนเป็นจำนวนมากนะครับ ซึ่งสอดคล้องกับการเรียนภาษาอังกฤษของนักศึกษานะครับ ถ้าเราต้องการที่จะเก่งภาษาอังกฤษเนี่ยเราก็ต้องหมั่นฝึกฝนนะครับ ฝึกฝนไปเรื่อยๆนะครับ นักศึกษาก็จะเกิดความชำนาญและสามารถใช้ภาษาอังกฤษได้อย่างคล่องแคล่วขึ้นนั่นเองนะครับ